ข้อคิดจากความเสียใจวันนี้นะคะ เราจะหยิบยกเรื่องราวจากหนังสือเรื่องศูนย์รับฝากความเสียใจซึ่งเป็น Best Seller ของไต้หวันนะคะ เป็นหนังสือนิยายค่ะ แต่ว่าเขียนแล้วน่าติดตามแล้วก็ได้ข้อคิดสะกิดใจมากๆเลย ความเสียใจเนี่ยไม่น่าเชื่อนะคะว่ามันจะมีข้อคิดด้วยเนาะ ในร้ายก็มีดีค่ะ ในหนังสือเล่มนี้ต้องการให้เราได้เรียนรู้ว่าความเสียใจนั้นมันไม่ได้มีไว้ให้เรากอดเก็บอดีต มันมีไว้ให้เราได้ทนุถนอมปัจจุบันค่ะ วิธีการเล่าของผู้เขียนเนี่ยหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่หนังสือ How to แต่เขาเขียนเป็นนิยายนะคะ โดยมีตัวละครหลักๆหลายตัวเลย มาที่ศูนย์รับฝากความเสียใจ ศูนย์รับฝากความเสียใจเนี้ยตั้งอยู่ที่สถานีรถไฟไทเป แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะเจอนะคะ ต้องเฉพาะผู้ที่กอดเก็บความเสียใจ แล้วก็มีเรื่องที่ค้างคาใจมากๆกับในอดีตตรงนั้นนะคะ จนอยากจะส่งจดหมายหรือว่าส่งสิ่งของบางอย่างกลับไปสู่อดีต กลับไปถึงคนที่ไม่มีโอกาสได้เจอกันแล้ว หรือว่าตายไปแล้วนั่นเองค่ะ แต่มีเงื่อนไขนะคะว่าเขาไม่สามารถส่งอะไรไปเพื่อแก้ไขอดีตได้นะ ทำได้เพียงแค่ปลดปล่อยความค้างคาใจเท่านั้นเอง เรื่องราวก็เริ่มมาจากที่ในเคสแรกนะคะ ก็จะเป็น ผู้หญิงวัยกลางคนค่ะนะ ก็พยายามจะมาหาศูนย์รับฝากความเสียใจ ซึ่งในเรื่องเนี่ยก็จะเขียนเหมือนเป็นข่าวล่ำลือกันนะว่าไอ้ศูนย์รับฝากความเสียใจเนี่ยมันมีจริงๆนะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่เจอ มันเหมือนเป็นข่าวลือเนาะ ผู้หญิงคนนี้ค่ะ ก็มาพร้อมกับ ห่อผ้า ในห่อผ้านั้นน่ะก็มีของอุ่นๆอยู่นะคะ ซึ่งตอนหลังก็รู้ว่าอ๋อเป็นกล่องข้าวนะที่เพิ่งทำเสร็จใหม่ห่ออยู่ในห่อผ้านะ แล้วก็มาเจอศูนย์รับฝากความเสียใจค่ะ ต้องการส่งกล่องข้าวเนี่ยนะห่อผ้าเนี่ย ไปถึงคุณปู่ของเธอค่ะ ศูนย์รับฝากความเสียใจนะคะจะเปิดทุกวันพุธสัปดาห์หนึ่งเปิดครั้งเดียวนะ ทุกวันพุธตอน 5 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม พอเราส่งไปแล้วเนี่ยก็สามารถนั่งรอได้ว่าเดี๋ยวอาจจะมีพัสดุนะ หรือว่ามีจดหมายจากอดีตกลับมาหาเราด้วยอย่างนี้นะคะ ผู้หญิงคนนี้เขานั่งรอค่ะ นั่งรออยู่นะ เพื่อจะรอว่ามีข้อความกลับมาจากอดีตหรือเปล่า สุดท้ายก็กลับมาจริงๆค่ะตอนขาไปส่งกล่องข้าวนะที่มีข้าวอุ่นๆโปะด้วยอาหารทะเลอร่อยอร่อยอย่างนี้เลยนะคะ ขากลับมาค่ะ ที่ได้มาก็เป็นห่อผ้า ห่อเดิมที่บรรจุกล่องข้าวกล่องเดิม แต่ว่าข้าวหมดแล้ว ล้างมาเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกระดาษน้อย จดหมายน้อย ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอรับมาแล้วน้ำตาไหล กลับไปสู่เรื่องราวในอดีตของเธอค่ะ เป็นเด็กหญิงคนหนึ่งค่ะที่อาศัยอยู่กับคุณปู่ เรียกว่าปู่เนี่ยรักมากแล้วก็ทุ่มเทดูแลเธอมากๆเลยนะคะ ให้เธอมีหน้าที่เรียนเป็นหลักเลย ส่วนเรื่องอื่นๆ ปู่รับผิดชอบทั้งหมดนะคะ ค่าใช้จ่ายต่างๆ เธอก็มารู้ทีหลังนะคะว่า โอ้ ที่เธอเรียนจนถึงม.6 เนี่ย ปู่ไปกู้หนี้ยืมสินมาเยอะมากเลย ปู่ประหยัดทุกอย่างนะคะ เพื่อให้เธอได้เรียน ข้าวที่ปู่ชอบกินที่สุดก็คือข้าวที่เป็นอาหารทะเล ปู่ได้มาไม่เคยทานเลยนะคะ ให้เธอทานตลอดเลย แต่จุดพลิกของเรื่องเนี่ยมาอยู่ตรงที่ว่าตัวเธอเองเริ่มรู้สึกว่าเธอเป็นภาระของปู่มากเกินไปละ อยากจะพักการเรียนเพื่อไปช่วยปู่ทำงาน หรือว่าไปหารายได้ต่างๆนั่นแหละ พอเธอคิดอย่างนี้ค่ะ เข้าไปคุยกับปู่ ปู่ไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยมากๆเลย เพราะอยากให้หลานเนี่ยได้เรียน ปู่ไม่เห็นด้วยนะ คุยกันรุนแรงนะ สุดท้าย เธอเลือกที่จะไม่คุยกับปู่เป็นอาทิตย์เลย วันหนึ่งนะ เธอก็คิดได้แล้วว่า เอ้ย เธออยากจะไปขอโทษปู่ในเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะว่าเข้าใจความหวังดีของปู่นะคะ แต่ว่าในวันที่เธอจะไปขอโทษนั้น ปู่ได้เสียชีวิตลงด้วยอุบัติเหตุ สิ่งที่เธอค้างคาใจมาตลอดก็คือว่า เธอน่าจะได้กลับไปพูดคุยกับปู่ ได้ไปทำความเข้าใจได้ขอโทษปู่นั่นเอง ห่อข้าวที่เธอส่งกลับมานะคะ สู่อดีตก็คืออาหารทะเลที่ปู่ชอบ นะ แล้วเธอก็เขียนโน้ตไปด้วยนะคะ ตอนเธอส่งห่อข้าวไปเธอเขียนโน้ตไปว่า หนูได้เข้าร่วมการแข่งขันแล้วได้เงินรางวัลค่ะ เลยตั้งใจซื้ออาหารทะเลที่ปู่ชอบ มาทำเป็นข้าวกล่องให้ปู่กิน หนูขอโทษนะคะที่หลายวันนี้ ทำให้ปู่เสียใจ ต่อไปหนูจะเป็นเด็กดีให้มากๆ ปู่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ตอนที่ปู่ส่งกับกล่องข้าวใช่ไหม จริงๆปู่ไม่ได้ส่งหรอกนะ ก็คือปู่ก็วางไว้ตรงที่ทานข้าวนั่นแหละนะคะ แต่ว่าของมันจะส่งมาเองนะคะ เขียนกระดาษโน้ตแปะไว้ที่กล่องข้าวนะคะว่านานมาแล้วที่ไม่ได้กินอาหารที่หลานทำ ฝีมือพัฒนาขึ้นเยอะเลย อร่อยมาก ปู่เองก็ชอบมาก ขอแค่หนูใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ปู่ก็พอใจแล้วล่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะของเคส จะบอกว่ามีหลายๆคนที่เข้ามาค่ะ มีทั้งคู่รักนะคะ ที่รักกันตั้งแต่วัยเรียนนะคะ แล้วก็อยากจะแต่งงานกันเพียงแต่ว่าฝ่ายชายเนี่ยที่บ้านไม่โอเคกับฝ่ายหญิงมากๆ สุดท้ายฝ่ายหญิงได้เกิดการตั้งครรภ์ขึ้นฝ่ายชายอยากจะแต่งงานมากๆเลย แต่ฝ่ายหญิงเองก็ลังเล แล้วฝ่ายชายก็จากไปอย่างไม่มีวันกลับด้วยอุบัติเหตุ หรือว่าเป็นเคสที่ของเด็กผู้หญิงนะคะ คนหนึ่งที่ต้องการมาตามหา พ่อในอดีตนะ เพราะว่าวันที่เธอเกิดเป็นวันที่พ่อเสียชีวิต ไม่เคยเจอพ่อเลย แม้จะมีพ่อเลี้ยงในปัจจุบันเนี่ยนะ แต่ก็ไม่สามารถเติมเต็มความรู้สึกในใจของเธอได้ นะคะ โอ้หรือแม้แต่ดารานักร้องชื่อดังนะ ในนิยายบอกโอ้ดังมากเลย ก็มีความฝันร้ายมาตลอดเลยนะคะ ใบหน้าของเขาอาจจะได้ส่งความสุขให้กับผู้ฟังเยอะแยะเลย แต่ว่าในใจของเขาฝันร้ายมาตลอด เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยค่ะผูกมาเป็นนิยายที่น่าติดตามมากๆ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนะ อยากให้ไปได้อ่านนิยายกันเองนะคะ คราวนี้มาถึงข้อคิดค่ะว่าอ่านจบแล้วได้ข้อคิดอะไร ส่วนตัวเองเนี่ยคำถามแรกเลยนะ เอ๊ะ ตอนนี้เรามีใครที่ถ้าเขาเสียชีวิตไปแล้วณเวลานี้เนี่ย แล้วเรายังรู้สึกค้างคาใจอยู่หรือเปล่า เราจะรู้สึกเสียใจเสียดายนะ ที่เราไม่คุยกันหรือว่าอะไรก็ตาม มีใครบ้าง ถ้า เสียชีวิตลงไปในวันนี้ และเราจะเสียใจมากๆ เสียดายโอกาสที่มีปัจจุบันร่วมกัน แต่ว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นเพื่อนของเรา เป็นคนรักของเรา ในนิยายเนี่ยนะคะ เขาจบลงด้วยทุกคนสามารถที่จะไปเติมเต็มความรู้สึกแย่ๆเนาะ ด้วยการที่ ได้ขอโทษ ได้ขอบคุณ ได้บอกสิ่งที่อยากจะบอกกับคนที่เราจากไปแล้ว แต่ในชีวิตจริงค่ะ สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเนาะ เราจำเป็นต้อง move on ไปสู่ความเป็นจริง move on ออกจากอดีต เพื่อให้ปัจจุบันได้ดีที่สุด สิ่งที่ เป็นคีย์หลัก เป็นเมสเสจหลักของนิยายเล่มนี้นะคะ ที่ผู้เขียนเขียนไว้เลยคือ ความเสียใจในอดีตค่ะ คือสิ่งที่มีไว้ให้เราทนุถนอมปัจจุบัน ไม่ว่าอดีตจะเป็นอย่างไรก็ตาม เราอาจจะไม่มีโอกาสไปขอโทษ ไม่มีโอกาสไปบอกเล่าความจริง แต่สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือปัจจุบันนี้นะคะ เราทนุถนอม เราโฟกัสกับปัจจุบัน ความสัมพันธ์อะไรก็ตามที่เรามี ต่อคนปัจจุบันนะตอนนี้พยายามประคับประคอง พยายามรักษากันให้มากที่สุด ถ้าเราทะเลาะกันอยู่แล้วไม่ได้คุยกัน โปรดหันหน้าเข้ามาคุยกันเถอะ ถ้า มีคำอยากจะบอกรัก แต่ยังไม่ได้บอก บอกเถอะ ถ้ามีคำขอโทษอยากจะพูด ก็พูดเถอะ เพราะเราไม่รู้ว่าความตายจะมาพรากเขาหรือเราออกจากกันนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งหลักๆเลยที่ในหนังสือจะบอกเนาะ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ เนื่องจากว่าในเรื่องเนี่ยนะ ก็จะมีทั้งคนตายเนาะ แล้วก็มีคนที่รอดชีวิตนะคะ หลายๆคนก็รู้สึกเสียใจใช่ไหมที่ ญาติของตัวเองต้องตายจากอุบัติเหตุ แล้วก็มีคนรอดชีวิต แต่ใครจะรู้ว่าคนที่รอดชีวิตเนี่ย เขาก็อยู่ด้วยความเจ็บปวด เพราะเขาก็รู้สึกเสียใจที่ตัวเองเป็นต้นเหตุของ ทั้งหมด เรื่องนี้พออ่านเราได้ข้อคิดตรงนี้เลยนะคะว่าบางทีเราคิดว่า ความเสียใจมันเป็นแค่เฉพาะคนที่เสียหาย แต่คนที่รอดหรือคนที่ได้ไปอยู่เขาอาจจะไม่เสียใจ แต่ในเรื่องนี้เขาพยายามจะสื่อเลยนะว่า แม้จะรอดแต่ความรู้สึกผิดที่ติดไปอยู่ในตลอดชีวิตเนี่ย มันร้ายยิ่งกว่าคนที่ตายไปแล้วซะอีก สุดท้ายค่ะ ไม่ว่าอดีตจะเป็นยังไงก็ตาม อย่าโทษตัวเองให้มากเกินไป อย่าเอาแค่ว่าตัวเองต้องรับผิดชอบกับอดีตนั้นมากเกินไป เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่อยู่ก็คือคนที่จะต้องเดินหน้าต่อนั่นเองค่ะ มาถึงตรงนี้ก็ลองถามตัวเองดูนะคะว่าณวันนี้นะคะ เรามีใครที่อยาก บอกรัก อยากบอกขอบคุณ อยากบอกขอโทษ อยากจะปรับความเข้าใจกันไหม ปัจจุบันสำคัญมากๆ ความสัมพันธ์ที่มีในปัจจุบันก็สำคัญมากๆ และที่สำคัญค่ะ ตัวเราเองนั้นก็อาจจะต้องจากโลกนี้ไป ไม่วันใดก็วันหนึ่งเนาะ ความตายไม่แน่นอน แต่ที่แน่นอนคือต้องตายทุกคน เราจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ทั้งหมดเนี่ยนะคะ เอาไปทำอะไร ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเราเอง ทำอะไรที่เมื่อย้อนกลับมาแล้วเราจะได้ไม่เสียดาย สิ่งหนึ่งที่อย่าพลาดเลยก็คือว่าสะสมเรื่องดีๆในชีวิตไว้ สะสมคนดีๆในชีวิตให้มากที่สุด แล้วก็ทำสิ่งดีๆที่ทำให้เราย้อนกลับมาแล้วรู้สึกดีมากที่สุดนะคะ นี่ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวมีเรื่องใหม่ๆมาเล่านะ กับเล่าเท่าที่ชอบนะคะ